กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง 1 บาท และระบบ ID บวก Pass ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินและ 3 สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Reaper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และแบบอื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง 1 เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ 2 ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส 2 แล้วนะครับ 3 ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน 4 แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Reaper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับผมคลิปนี้ก็มีแบบเกม Project XL นะครับผมซึ่งถ้าใครคุ้นคุ้นหูเกมแนวนี้ก็คือเป็นเกมผู้พัฒนาเดียวหรือว่าคนทำเดียวกับ Project X นะครับผมซึ่งก็ตอนก่อนหน้านี้มันเปิดเป็นให้ซื้อกับ Robux นะครับแต่ตอนนี้เปิดฟรีแล้วแล้วคนเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วผมก็ชอบมากด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เลยมาพูดถึงตัวเกมนี้กันนะครับผมว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมระบบต่างๆมีอะไรบ้างแล้วก็มันมีความน่าสนใจยังไงนะครับผมสำหรับเกมนี้โอเคนะครับแล้วก็มาบอกถึงระบบต่างๆทั้งหมดในเกมเลยนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มจาก UI หรือว่า User Interface ในเกมนี้ก่อนนะครับผมก็มันจะมีแถบด้านซ้ายนะครับผมเป็น Shop Setting Stat Music Party อันนี้คือเดี๋ยวค่อยมาพูดกันหลังจากนี้นะครับแล้วก็ตรงด้านซ้ายล่างนะครับผมที่เป็นรูปสัญลักษณ์เงินนะครับนั่นคือเงินในตัวเรานะครับผมเงินในตัวเรานะครับผมสามารถหาได้จาก โถน้ำผึ้งในเกมที่ drop ตาม map นะครับแล้วก็ฆ่า monster นะครับผมประมาณนี้นะครับผมในเบื้องต้นนะแล้วก็ลงมาจากเงินนะครับผมเป็นที่เขียนว่า The Beast Tamer ของผมเนี่ยเป็นฉายานะครับผมซึ่งฉายานะครับผมสามารถหาได้จากเกมนี้นะครับผม drop เช่นกันนะครับผม drop น้ำต้นไม้เดี๋ยวผมค่อยมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ drop ภายหลังแล้วกันนะครับผมโอเคนะแล้วก็เป็นชื่อตัวละครเราวันนี้ไม่ต้องบอกนะแล้วก็บอกเลเวลต่างๆในตัวเรานะครับผมบอก HP นะครับผมสีเขียวคือหลอด HP แล้วก็สีส้มก็คือหลอด EXP ของเรานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางจอข้างล่างนะครับผมจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะมีค่าตัวเลขขึ้นนะครับผมซึ่งค่าตัวเลขตัวนี้นะครับผมมันได้จากการฆ่า monster ในเกมนะครับผมหรือว่าฆ่า NPC นั่นแหละนะครับผมถ้าเราฆ่า NPC เนี่ยค่าตรงนี้ก็จะเพิ่มด้านยศของเรานะครับจะเป็นสีเขียวก็คือเป็นคนดีประมาณนี้แหละนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยไปฆ่าผู้เล่นหรือว่าฆ่าคนอื่นเนี่ยค่าเราก็จะลดลงนะครับผมแต่ว่าถ้าฆ่าแบบไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมียศสำหรับพวกเป็นพวกแบบว่า bandit ผู้ร้ายประมาณนี้นะครับผมเป็นค่าความดีนี่แหละนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับประมาณนี้สำหรับ user interface นะครับผมแล้วก็ มาดูกันที่เมนูต่างๆดีกว่านะครับผม shop ตรงนี้นะครับ shop นะครับผมเป็นเกี่ยวกับพวก game pass ต่างๆนะเหมือนแบบพวก buff mastery นะครับผมซึ่งมันเขียนว่าคูณ2 mastery นะตรงนี้ไม่ใช่คูณ2 exp นะครับผมเป็น mastery นะแต่ผมก็ไม่เคยลองซื้อนะไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรบ้างก็ราคาตามนี้เลยครับ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะแล้วก็มีสุ่มผลปีศาจนะครับผมแล้วก็มีสุ่มผลปีศาจแล้วก็แบบ rare ด้วยนะก็น่าสนใจอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีรีเพานะครับผมรี trait ผมขอเรียกตัวนี้ว่า trait นะไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแต่ว่าผมขอเรียกว่า trait มันจะเข้าใจง่ายดีนะครับผมเป็น trait แล้วก็มี respin class นะครับผมหรือว่าอาชีพนะครับแล้วก็มี respin ไอตัวเนี้ยไอ epithet นะผม ถ้าผมพูดคำไหนผิดต้องขออภัยนะครับไอรี epithet ตัวนี้เป็นรี เขาเรียกว่าไงนะรีฉายาของเรานะครับผมประมาณนี้นะสำหรับ shop แล้วก็ setting นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ setting นะครับผมก็จะมี toggle screen shake ก็คือ เป็นสั่นนะครับผมเป็นกล้องสั่นในเกมไม่นะว่าปิดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ fast mode ตัวนี้สำหรับคนที่คอมไม่แรงก็กดคลิกตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเป็น fast mode ได้นะครับแล้วก็มี toggle item marker game pass ตัวนี้คือสำหรับคนที่ซื้อ game pass บอกจุดไอเทมนะครับผมถ้าใครไม่มีก็ปล่อยผ่านไปก็ได้หรือว่าถ้าใครมีก็กด on ไว้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ toggle appearance GUI ตรงนี้นะครับผมคือมันเป็นเวลาเราฆ่ามอนเนี่ยเกมนี้นะครับผมเวลาเราฆ่ามอนหนึ่งตัวมันจะได้หลายค่าเดี๋ยวผมฆ่ามอนให้ดูนะ นี่นะครับผมถ้าผมฆ่ามอนหนึ่งตัวนะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมมันจะได้หลายค่านะครับผมถ้าใครแบบว่ารำคาญหูรำคาญตาก็ปิดไปก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมไอช่องเนี่ย appearance GUI เนี่ยแล้วก็ hide hair นะครับผมก็คือปิดผมนะครับผมเกมนี้เนี่ยมันมีพวกของประดับมากมายในเกมนะครับผมบางคนแบบเลือกผมแบบว่าผมตั้งๆมาเลยแล้วมันแบบว่าพวกของแต่งกายมันทะลุผมเนี่ยมันก็สามารถปิดได้อ่ะผมปิดให้ดูนะครับอ่ะปิด นี่นะครับผมก็ทำให้แบบว่าการใส่พวกของต่างๆเนี่ยมันดูแบบว่า ดูดีขึ้นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม Hide Player Billboard นั่นคือชื่อบนหัวนะครับแนะนำว่าเปิดไว้นะเพราะว่าชื่อบนหัวเนี่ยมันบอกถึงเลเวลเราชัดเจนแล้วก็ชื่อชัดเจนดีนะครับผมหรือว่าถ้าใครรำคาญก็ปิดไปก็ได้นะครับผมถ้าปิดก็จะประมาณนี้นะครับก็จะไม่เห็นอะไรเลยแบบนี้นะครับ โอเค setting ก็ประมาณนี้นะครับผมมาดูถึงเรื่อง stat กันนะครับซึ่งผมบอกกันนะว่า stat มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมหาหนังสือมาจดด้วยนะโอเคซึ่งมาพูดถึงเรื่อง stat ก่อนแล้วกันนะครับผม stat ด้านขวามือสุดตรงนี้ก็จะมีหลักๆนะครับผม4ค่านะครับผมนั่นก็คือค่า strength magic endurance แล้วก็ trait นะครับผมซึ่ง strength นะครับผมจะสามารถหาได้จากการที่เรานะครับผมใช้อุปกรณ์จากร้านค้านะครับหรือว่าผลปีศาจบางชนิดนะแบบว่าพลังบางชนิดละกันพูดภาพรวมละกันก็คือพลังบางชนิดนะครับผมที่สามารถใช้เพื่อเพิ่มค่า strength นะครับผมเช่นแบบว่าในร้านค้าตรงนี้จะมีร้านค้าอยู่นะครับผมในบาร์ตรงนี้นะในร้านค้าตรงนี้นะครับผมก็จะมีพวกของใช้เริ่มต้นนะครับผมเช่นดาบเช่นหมัดเช่นหอกประมาณเนี้ยดาบในเรื่องวันพีซต่างๆนะครับผมพวกนี้เนี่ยในร้านค้านะครับผมเวลาเราเอาไปฟาร์มมอนเนี่ยมันจะได้ค่าเป็นค่า strength point มาเวลาเราฆ่ามอนตายนะครับผมโอเคนะครับผมส่วน magic นะครับผมก็คือได้จากการที่เรานะครับผมใช้พวกพลังที่เป็นเวทมนต์นะครับในการฆ่ามอนเช่นแบบว่าพวกผลปีศาจที่ drop ตามพื้นพลัง drop ตามพื้นต่างๆก็จะเป็น magic เกือบทั้งหมดเลยนะครับผมในเกมนี้นะครับ ซึ่งได้จากการที่เราไปฆ่ามอนเช่นกันนะครับผมพวกนี้แล้วก็ค่า endurance เช่นกันนะครับผมคือได้จากการฆ่ามอนหลักๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้จากส่วนประดับเล็กๆน้อยๆนะครับผมพวก strength พวก magic ก็จะมีเป็นพวกส่วนประดับช่วยนะแต่ว่าบางอย่างเท่านั้นนะครับผม endurance ก็คือค่าความแข็งแกร่งหรือว่าเลือดนั่นแหละครับผมเข้าใจง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ trait ตรงนี้นะครับผมก็คือเป็น ลักษณะตัวละครเรานะครับผมซึ่งของผมมันเป็น Noble นะครับผมซึ่ง Noble เนี่ยก็ไม่ผมมันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ว่ามันจะมีค่า 3 ค่าตรงนี้ใช่ไหมผมเป็นค่าตัวเลข 3 ค่าใช่ไหมซึ่งตรงนี้นะครับผมได้ test หรือว่าทดลองมาด้วยตัวเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดต้องขออภัยนะครับผมว่าถ้าแบบว่าข้อมูลผิดพลาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมซึ่งไอ้ค่า 3 ค่าตรงนี้นะครับผมค่าแรกมันก็คือค่า strength หรือว่าค่า STR ตรงนี้นะครับผมค่าสีแดงๆนี่แหละนะครับแล้วก็ค่าตรงกลางนะครับผมจะเป็นค่า magic นะครับแล้วก็ค่าที่ 3 จะเป็นค่า endurance นะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือสมมติแบบ noble ของผมเนี่ยจะเป็น 1.2 เพิ่ม STR 1.2 แล้วก็เพิ่ม magic 1.5 เพิ่ม endurance 0.5 ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ trait นะครับผมแล้วก็ stat point ตรงนี้นะครับผมหาได้จากเกมที่ drop ตามพื้นทุกๆ 1 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับผมโอเคนะครับ โอเคมาหวังจะไม่งงกันในเรื่อง stat แล้วก็ตรงนี้นะครับผมหน้าต่างตรงนี้มีความจำเป็นกับเรามากๆนะครับผมอ่านดีๆแล้วก็จดดีๆนะครับ อ่ะเริ่มต้นด้วยคลาสนะครับผมคลาสของเรานะครับผมจะเป็นเหมือนกับเป็นอาชีพนะครับผมว่าอาชีพนี้มีความสามารถนี่นู่นนี่นั่นนี่นั่นเดี๋ยวผมก็จะพูดเกี่ยวกับพวกคลาสเนี่ยเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งคลาสนะครับหลักๆ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีประมาณ 7-8 คลาสแล้วมั้งนะครับผมแต่ว่าแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมแต่ว่าแนะนำนะแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับผมเราแนะนำว่าผมเนี่ยแนะนำว่าให้หาคลาสนะครับผมที่มีสีนะครับผมมันจะช่วยในเรื่องของพวกมีเปอร์เซ็นต์เขาเรียกนะเปอร์เซ็นต์ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้พวกคลาสเนี่ยหายังไงนะครับผมหาจากพวกผลปีศาจที่ drop ตาม map นะครับผมซึ่งผลปีศาจที่ drop ตาม map เนี่ยมันจะเพิ่มพลังให้กับเรานะครับผมคือเดี๋ยวผม ตัวอย่างใช้ตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ อ่ะผมมีผลปีศาจหนึ่งผลใช่ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะอ่ะผมมีผลปีศาจหนึ่งผลใช่ไหมครับผมนี่นะอยู่ที่เลข2นะครับผมกดใช้มันปุ๊บ สังเกตข้างบนนะครับผมนี่ข้างบนเลยนะครับผมเขียนว่า new trait แล้วก็ new class นะครับคือผลปีศาจหนึ่งผลนะครับผมมันจะเปลี่ยนคลาสแล้วก็เปลี่ยน trait เราแล้วครับผมแล้วก็เปลี่ยนพลังเรานะครับเอาง่ายๆคือผลปีศาจหนึ่งผลเนี่ยมันเปลี่ยน3ค่าคือ class trait แล้วก็พลังนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากหาคลาสก็คือหาผลปีศาจแล้วก็พลังที่ชอบแล้วก็กินไปเรื่อยๆเพื่อให้ได้คลาสที่เราอยากได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะแต่ว่ามันก็มี item ที่มี item สำหรับการรีคลาสโดยเฉพาะด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยพูดกันภายหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับเรื่องคลาสนะครับ แล้วก็ไอ special ไอลิ้นพันไอ special edition หรือว่าผมขอเรียกว่า special แล้วกันนะครับผมมันเป็น พลังเสริมของแต่ละตัวนะครับผมแต่ละคนนะครับ ซึ่งผมตอนนี้มีผลนากินากิโนมิใช่ไหมผมก็สามารถกดตัว V นะครับผมเป็นการเปิดใช้พลังนะครับ ซึ่งพลังแต่ละอันเนี่ยมันก็จะไม่ช่วยในเรื่องของ damage นะครับผมมันจะช่วยเกี่ยวกับพวกเคลื่อนที่พวก buff ต่างๆ มากกว่าไม่ได้เป็นส่งเป็น damage โดยตรงนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็หาได้จากพวกผลปีศาจตามพื้นเช่นกัน แต่ว่าบางผลเท่านั้นนะครับผมที่มันจะเป็น special ให้นะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็ ability ตรงนี้คือที่เป็น voice ของผมเนี่ยคือมันเป็นพลังนะครับผมก็คือพวกพลังผลปีศาจที่เรากินไปพวกเนี้มันก็จะเป็น ability ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่อง race นะครับผมหรือว่าเผ่านะครับผมนั่นก็คือ เผ่าของตัวละครเรานะเขาจะมีพวกในเรื่องวันพีซต่างๆแหละนะพวก fishman พวกคนธรรมดาพวกคาราเต้ต่างๆนานานะครับผมมันก็จะเพิ่มstatus ที่แตกต่างกันไปผมเข้าเจาะลึกคลิปหน้านะครับผมถ้าทำเป็นคลิปไปจะได้ไม่งงนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็ไอ mentor ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับครูฝึกแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีแค่สำหรับผลสายฟ้าแล้วก็ขาดำซันจิเท่านั้นนะครับผมมันก็ไม่ต้องพูดถึงก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงการ์ดแล้วก็ Magic Resist ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นค่าเสริมจากพวกเกราะหรือว่าพวกพลังผลต่างๆในอนาคตซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่นอนแต่ว่าที่ผมไปหาข้อมูลมาคือมันเป็น เปอร์เซ็นต์ที่แบบว่า เปอร์เซ็นต์การป้องกัน mage แล้วเอ้ยเปอร์เซ็นต์การป้องกันพลัง mage แล้วก็พลังแบบว่าโจมตีทั่วไปนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ได้จากพวก ability นี่แหละนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงนะครับผมเพราะงั้นผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับผม hat armor accessory แล้วก็ back accessory เนี่ยเป็นพวกประดับทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งประดับแต่ละชิ้นนะครับผมก็จะมีเลเวลที่มันบอกอยู่นะครับผมนี่นะผมขอวิ่งดูว่ามันมีประดับนี่เจอพอดีเลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างประดับนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือตัวอย่างไหนวะนี่คือตัวอย่างประดับ1ชิ้นนะครับผมประดับ1ชิ้นเนี่ยมันจะมีเขียนเลเวลบอกใช่ไหมว่าเลเวลเท่าไหร่ชื่อว่าอะไรส่วนไหนบวกอะไรบ้างระดับไหนนะครับซึ่งอันนี้ก็คือ เลเวล30ใช่ไหมสมมตินะครับผมเราเลเวล10ใช่ไหมเรากินไปเนี่ยเราใช้ไปเนี่ยมันจะไม่ใช้ให้เรานะครับผมเพราะงั้นเนี่ยให้เลเวลถึงก่อนค่อยใช้นะครับผมสำหรับพวกประดับนะครับ โอเคนะซึ่งแต่ละประดับก็จะมีพวกค่า endurance บวกค่า status ต่างๆนะครับผมก็ดูดีๆนะครับผมก่อนจะใช้นะครับผมก็ใช้ให้ตรงสายของเรานะครับผมประมาณนี้สำหรับเรื่องประดับนะครับแล้วก็ ability storage นะครับผม storage ตรงนี้นะครับผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น จุดเปลี่ยนพลังแล้วกันนะครับผมก็คือสมมติเนี่ยผมตอนนี้ผมใช้เป็นพลัง voice เป็นพลังเสียงใช่ไหมเนี่ยพลังเสียงนี้นะ แบบนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนใช้เป็นพลังอื่นได้ก็กดตรงนี้เลยนะครับผมกดตรงที่ชื่อมันนะครับผมก็จะเป็นเปลี่ยนให้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งการเปลี่ยนใช้พลังนะครับผมจะเปลี่ยนคลาสแล้วก็เปลี่ยน trait แล้วก็เปลี่ยนพลังนะครับผมเปลี่ยน3อย่างเหมือนกับผลปีศาจที่ drop ตามพื้นเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่อง stat นะครับผมค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะครับแล้วก็ music ก็ไม่ต้องพูดถึงนะเป็นเพลงแล้วก็ปาร์ตี้ก็เป็น ปาร์ตี้เวลาเราเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็มี drop ability นะครับผมสมมติถ้าเราแบบว่าอยากจะเอาพลังเนี่ยที่เราแบบว่าเอาคลาสเทพๆพลังเทพๆเพื่อนก็กด drop ability แล้วก็มันจะเป็นชิ้นให้แบบนี้นะครับไหนวะนี่แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกดถือขึ้นมาแล้วก็ drop to นะครับผมเพื่อให้เพื่อนได้นะครับแบบนี้นะครับเนี่ยก็ให้เพื่อนมาเก็บแล้วก็ใช้ได้นะครับผมแต่แบบถ้าใครแบบว่ามีคลาสดีๆพลังดีๆนะครับผมหรือว่า trait ดีๆก็ให้เพื่อนได้นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่อง รายละเอียดเกี่ยวกับเกมนี้นะครับแล้วก็ตาม map ตรงนี้นะครับผมสังเกตเดี๋ยวพูดถึง gameplay นิดนึงแล้วกันนะครับผม gameplay คือเกมนี้นะครับจะเป็นแนวแบบว่า รับ quest นะครับผมรับ quest จากมอนแต่ละจุดนะครับผมแล้วก็ไปทำ damage ใส่นะครับเนี่ยสมมติรับ quest มาก็ไปฆ่ามอน10ตัวนะครับผมแล้วกลับมารับใหม่ได้เรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ละจุดก็จะมี NPC ยืนอยู่นะครับผม NPC แต่ละตัวนะครับผมวิธีสังเกตนะครับผมคือบนหัว NPC จะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผมเวลาเรารับ quest ใช่ไหม เวลาเรารับ quest นะครับผมรับ quest รับมาไอราจิหน้าหมาเรารับมาใช่ไหมครับผมมันก็จะขึ้นบอกว่าเราต้องไปตีตัวไหนตรงนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมขอข้ามไปเลยกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมพวกพลังต่างๆในเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกพลังผลปีศาจหรือว่าที่รีคาร์ดที่รีเทดนะครับผมแล้วก็ที่รีเผาต่างๆเนี่ยแล้วก็ที่เปลี่ยนฉายาจะหาจากพื้นเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเกี่ยวกับพวก ของ drop ที่พื้นนะครับผมว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างแล้วก็แต่ละชิ้นเนี่ยมัน drop ทุกๆกี่นาทีนะครับผมก็สามารถเราดูคลิปกันได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นแบบกับพวกแนะนำเบื้องต้นกับเกมนี้กันนะครับผมจะพยายามเขียนนะครับผม ซับให้นะครับผมจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมสำหรับเกมนี้เพราะมันรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครสงสัยตรงไหนถามได้เลยเกมนี้ผมรู้ค่อนข้างเยอะนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับอาจจะพูดบ้างนึงเพราะว่าเกมมันมีอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะนะครับผมงั้นเดี๋ยวต่อคลิปหน้านะครับผมงั้นขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจบแล้วก็ขอบคุณที่ support GAz0K นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย